อารมณ์หนึ่งสองสามสี่ห้าอารมณ์หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเฮ้ยทำไมนับแค่หานะ
ไม่กล้านับต่อ
เป็นไร
เดี๋ยวหกหมด
ไอ้นี่มุกเยอะ
<laughs> เอ่อขวัญเร่งเอ็กโคให้หน่อยแล้วก็ใครก็ได้หันฮอนก็หากันจะได้สะท้อนกลับมา เอ่อวันนี้นะครับคืนสุดท้ายของงานแล้วนะฮะซุ้มเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณแม่รักนักรำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องด่านช้างอู่ทองนะฮะแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะพี่สะอิงบ่อพลอยนะฮะมาทุกคืนเลยและอีกคนต้องขอขอบคุณมากๆเลยพี่ทวินนะทวินวัดสิงห์ชัยนาท โฟร์เอส ไทยแลนด์เป็นผู้สร้างสรรค์สักอย่างนะฮะ เพื่อแฟนๆจะได้สนุกสนานกันได้เต็มที่เหมือนเช่นวันนี้นะครับขอบคุณเจ้าภาพที่หามาเล่นแก้บนให้กับเจ้าพ่อเทพารักษ์ที่ท่าเสด็จสุพรรณบุรีแห่งนี้แหมถ้าทางอารมณ์ดีอยากจะลำฟรีที่ท่า
เปรียวเปรียวปากเลยนี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นจัดให้เลยนะฮะรอบปีรอบแรกสำหรับวันนี้นะครับในจังหวะสามชาเชิญเลยครับผมในเพลงชมทุ่ง เฮ เฮ ฮา เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก่อนและเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าและเมื่อเวลาฝนพราม
แหมก็นึกว่าผีหลอกผีหัวเราะใจตั้งแล้วกลับ
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ แม่อยากแปลงร่างเป็นปิงจริงๆ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง เออ สายเยอะๆหน่อยเนอะ มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮเฮฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เฮ้ย แหม